พลุองค์แรกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือชุดเบิกนภางามระยับสี่เหล่าทัพน้อมจิตเนรมิตด้วยภักดี เป็นการแสดงพลุปฐมฤกษ์ของสี่เหล่าทัพโดยพลุแต่ละดวงแสดงให้เห็นถึงการรวมตัวกันเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียว ร่วมจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากภาพสูงที่เห็นในขณะนี้ก็ยังพบว่ามีชาวต่างชาติบางคนเลือกที่จะใช้มุมสงบ ผู้คนไม่พลุกพล่าน สามารถอลังการได้อย่างชัดเจนกว่าหน้างานค่ะ
Only for special for see that fireworks show. And probably we stay here tomorrow and we back some different. <laughs> And Thai food! Oh, it's amazing Thai food. <laughs> Thank you. สวัสดีครับ <laughs>
นักท่องเที่ยวไทยก็ดวงสว่างไสวบนท้องฟ้า ยิ่งทำให้เกิดความภาคภูมิใจที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยค่ะ
วันนี้มาจากกรุงเทพนะคะ เมื่อปีที่แล้วก็มาดูเหมือนกันมาดู
เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากดวงใจร้อยรวมเป็นหนึ่งเดียวกันของคนไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ในวโรกาสครบรอบ 80 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยกระทรวงกลาโหมร่วมกับเมืองพัทยานะครับก็ที่ชมไปแล้วนั้นนะครับ ก็เป็นเพียงส่วนเดียวเท่านั้นนะครับ เป็นการรวมทีมยุโรปนะครับ ระหว่างเยอรมัน อิตาลี แล้วก็เดนมาร์กนะครับสามชาติเท่านั้นนะครับ และก็ในช่วง
เป็นความอลังการนะคะ แล้วก็รวมถึงการแสดงความจงรักภักดีค่ะ ของพระสงฆ์นิกรชาวเมืองพัทยา แล้วก็พระสงฆ์นิกรชาวไทยค่ะ
โหอลังการมาก สนามราชมังคลากีฬาสถาน โห โห ว้าว โห ว้าว ว้าว โอ้ โว้ ว้าว สวยมาก โอ้ สวยมาก ว้าว โอ้อะไรเนี่ยวันนี้ โอ้โห อื้อหือ ว้าว สวยจริงๆ สวยมาก สวยมาก โอ้ หมดหรือยังเนาะ